สวัสดีครับผม ซาเล้งเช่นเดิมเช่นเคยครับ เป็นอีกสีหนึ่งที่นำเสนอครับ ความสวยงามครับผม นี่เป็นอีกสีหนึ่งครับ สีสวยๆครับผม อาจผมสิเว้าด้วยคำเก่าๆก็อาจจะแม่นนะครับ อธิบายพี่น้องได้ฟัง หาคลิป หาเพิ่นบ่เคยทันได้เบิ่งของผมครับ หาเพิ่นเปิดมาเห็นคลิปนี้เนาะครับ นี่ครับ สีสันสดสวยครับผม แดงขาวเขียวครับผม ผมนี่เบิ่งแกครับ โช้คนี่เป็นโช้คใหม่นะครับ โช้คเดี่ยวนี่เป็นโช้คเก่า เฟรมเป็นเฟรมใหญ่ เฟรมเก่า ล้อเป็นล้อเก่า นี่ครับ ขอบเป็นขอบเก่า แต่ยางเป็นยางใหม่นอกใหม่ในครับ บังโคลนเป็นบังโคลนพลาสติกของแท้ของรถนะครับ สภาพสิประมาณเช่นนี้นะครับ ใส่เฟรมใหญ่โช้คสามตัว โช้คคู่หลังเป็นโช้คใหม่ครับผม นี่นะครับ ติดสติกเกอร์ 3M ต้องแบบนี้ครับ มีไฟท้ายครับผม มีไฟท้าย มีหม่องเหยียบขึ้นครับ ความกว้างรวม ความกว้างนะครับ รวมเบิด 90 ครับ ถึงหม่องนั่ง ถึงหม่องนี้ 90 เซนครับ ความยาวมันหม่องใช้งานได้ก็จะเป็นขอบนี่ครับ เมตร 10 เมตร 11 เซนนี่นะครับ แต่ถ้ารวมเบิดถึงดากถึงตัวยาวๆนี่ สิเป็นเมตร 30 ครับผม ประมาณเมตร 33 32 ถ้ารวมเหล็กขาวเลยครับ นี่ครับ ปูเหล็ก นี่ครับ ปูเหล็กนิ้ว 2 3 มิลครับ ห่างกัน 3 เซนครึ่ง กินเล็กน้อยว่าได้ครับ นี่ครับผม ปูเหล็กก็ประมาณนี้ครับ 8 เซนครับ ห่าง 3 เซนครึ่งครับ กะว่าตีนเด็กน้อยตกบ่ได้ครับพี่น้อง ใส่เหล็กที่ใส่ประมาณนี้ครับ ใส่เข้ามาใน 6 หุนปลายเรียบ ปลายเรียบมิล 5 นะครับ เบิดคันครับ แต่ว่าเบิดคันเท่าอันน้อยๆ อันเป็น 4 หุนครับผม นี่ครับ เป็นอีกสีหนึ่งครับที่สวยครับผม ด้านท้ายครับ นี่ ด้านข้างครับ นี่ครับ ด้านข้าง เป็นประมาณนี้นะครับ หม่องนี้สิเป็นหม่องใส่ถังน้ำมัน ไปหาหญ้าครับ ใส่ของเล็กๆน้อยๆ ใส่ขวดน้ำ ขวดนั่นไปครับ นี่ครับ ด้านหน้า ด้านข้างเบิ่งเลยนะครับ สีอยู่ประมาณนี้นะครับ ของผม ไผมักสีใดก็เลือกได้ครับ ทาได้ครับ ผมจะบอกราคาครับ ถ้าสภาพนี้แบบนี้บ่มีฝาท้ายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้อยู่ 4,800 พร้อมติดตั้งครับ ถ้าบ่ติดตั้งก็ 4,200 ครับ ให้พี่น้องมายกไปได้เลยครับ ผมสิส่งได้อยู่ประมาณ 30 โลนะครับ ผมส่งพี่น้องไปติดตั้งเองได้ครับ 30 โล ถ้าว่าซั่นก็แล้วแต่พี่น้องโทรมาคุยกัน ถ้าว่ายกรถมา ผมก็มาติดให้พี่เลยก็ได้ แล้วก็ยกขึ้นปิกอัพกลับคืนได้ครับ เพราะว่าผมติดกะเพิ่นอยู่ไกล 40 โล พอกระเทินเพิ่นก็เอามาติดตั้งพี้เลยเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ นำเสนอให้เบิ่งพี่น้องได้เบิ่งครับ เบอร์โทร โทรมาคุยกันครับ 0982291046 ช่างออฟเด้อครับผม พิกัดผมอยู่คือ ตำบลบ้านโนนสะอาด ตำบลบ้านคู อำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ถ้าว่าโนนสะอาดไส อยู่บุรีรัมย์ไส ผมสิอยู่โซนบ้านไผ่ โอ้ ผมอยู่โซนเมืองพล พุทไธสง ประมาณนี้ครับ บ้านใหม่ชัยพจน์พี้เด้ครับ ผมอยู่โซนพี้ครับ ผมบ่ได้โซนอยู่บุรีรัมย์ แถวนางรองแถวพุ้นนะครับ ผมอยู่โซนนี้ครับ ผมอยู่โซนขอนแก่น ว่าง่ายๆไป โซนขอนแก่น แถวนี้ถ้าสารคามมาใกล้นาเสียกครับ 30 กว่าโลครับ นาเสียก นี่นะครับผม เอาของสวยๆงามๆครับ นี่ อันนี้เพิ่นเอามาติดกับคันนี้นะครับ เดี๋ยวติดแล้วสิให้พี่น้องเบิ่งว่ามันลงโตมันงามจั่งใด ผมติดแบบใดครับ อันแรกผมก็สิตั้งรถให้ตรงประมาณนี้นะครับ ผมสิตั้งรถให้ตรง นี่ผมมีแผ่นเหล็กตั้งแบบนี้นะครับ ผมสิตั้งให้มันตรงเป็นลำดับแรกครับผม นี่ครับ เอาครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจว ครับผม คลิปนี้สวัสดีครับผม